สวัสดีค่ะทุกคน Snow Story นะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำงานบ้านกันจ้า ไหนๆก็อยู่บ้านว่างๆแล้ว ต้องทำงานบ้านกันซะหน่อย และอย่างแรกที่เราจะทำนั้นก็คือ กวาดใบไม้ที่โรงรถแล้วก็ลานบ้านนะคะ เพราะถ้าสายกว่านี้แดดจะร้อนมากๆ เดี๋ยวผิวจะไหม้นะคะ ถ้ากวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ถุงดำ และถ้าถุงดำเต็มนะคะ ก็จะนำไปไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวจะมีคนมาเก็บไปทิ้งค่ะ นี่ไงเสร็จแล้วอย่างแรก เย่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  ต่อมานะคะเราก็จะนำเสื้อผ้ามาซักทิ้งไว้ค่ะ นั่นเราก็ใส่น้ำยาลงไป อ้าวกดปุ่มเลือกโปรแกรมการซักนะคะ จากนั้นเครื่องก็จะปั่นติ้ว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 แบบนี้อันนี้ไม่ต้องรอนะคะ ส่วนคุณสาก็จะตัดหญ้าอยู่หน้าบ้านค่ะ เพราะถ้ารกกว่านี้เดี๋ยวงูเข้าบ้านนะทุกคน ขณะที่ซักผ้าทิ้งไว้เราก็ขึ้นมาดูดฝุ่นบนห้องนอนนะคะ อยากจะบอกว่าดูดไปดูดไปก็จะพบว่าเส้นผมเยอะมาก ไม่ใช่ของใครหรอกของเราเองนี่แหละจ้า ผมร่วงเยอะมากใครเป็นเหมือนเราบ้าง แค่สระแค่หวีผมก็ร่วงดีนะ หัวไม่ล้าน ร่วงเยอะก็ขึ้นเยอะเหมือนกัน และถ้าใครมีวิธีแก้ผมร่วงนะ เม้นบอกเราหน่อยนะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะมาล้างห้องน้ำบนห้องนอนจ้า เพราะไหนๆก็อยู่บนห้องนอนแล้วเนาะ ก็ง่ายๆค่ะสำหรับการล้างห้องน้ำแค่ขัดขัดที่พื้นทั้งโซนที่เรายืนแล้วก็โซนห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ขัดตรงชักโครกนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นนะเราก็ไปดูดฝุ่นตรงโถงชั้นสองค่ะ ดูดฝุ่นตรงชั้นสองนะคะ เหมือนจะสบายเพราะเหมือนจะไม่มีฝุ่นแต่จริงๆแล้วฝุ่นเยอะเหมือนกันนะทุกคนในกระเป๋าเนี่ยฝุ่นเยอะเลย ดูดฝุ่นข้างบนเสร็จแล้วก็มาดูดต่อที่โถงชั้นล่างเลยจ้า ข้างล่างนี่ก็จะมี prop เยอะหน่อยมีทั้งพรมนะคะ พรมนี้ก็ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนอย่าละเลยอย่าลืมดูดตรงพรมนะคะ อันนี้ก็เป็นดูดฝุ่นที่ห้องทำงานค่ะทุกคน เย้ เสร็จแล้วมาดูดต่อที่ห้องครัวเลยจ้า ดูดฝุ่นทั่วบ้านเสร็จแล้วก็มาเตรียมไม้ถูถูทั่วบ้านกันเลย เอ้าลุย ฟึบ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  เริ่มถูที่บันไดก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปถูที่ห้องนอน เฮ้ยหรือว่าต้องถูที่ห้องนอนก่อนแล้วค่อยลงมาถูที่บันไดอุ้ยคิดนานจังถูบันไดเสร็จไปแล้วเนี่ย โหทำงานบ้านทั้งวันตั้งแต่เช้าจนเย็นผ้าที่ซักไว้อะแห้งละตอนเนี้ยพอแห้งแล้วก็ต้องนำมารีดเอ้ารีดผ้าเลยลุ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 ย เห็นเราโก๊ะแบบนี้คิดละสิว่าเราจะรีดผ้าไม่เรียบคิดถูกแล้วล่ะค่ะเพราะจริงๆแล้วเรารีดผ้าไม่เรียบเลยสโนว์เฟมเนี่ยบ่นตลอดว่าเราอะรีดไม่เรียบแต่ก็บ่นไปอย่างนั้นแหละค่ะเห็นใส่ตลอด <laughs> ฮ่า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  โหรีดไปตั้งนานเพิ่งได้สองตัวแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยแต่เราก็ชอบการรีดผ้านะเพราะเวลาที่เรารีดผ้าเราก็จะดูทีวีไปด้วยเผื่อเวลาที่เขามีชิงโชคอะเราจะได้รางวัลกับเขาบ้าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่จริงๆกว่าเราว่าการทำงานบ้านมันก็มีความสุขนะแม้จะเหนื่อยแต่เราก็ได้ทำเพื่อคนที่เรารักด้วยอะ